วัดบูรพาภิรามนะครับ เป็นอุโบสถที่ใหญ่แล้วก็สูงมากนะครับ สูงใหญ่มากนะครับสำหรับอุโบสถของวัดบูรพาภิรามนะครับ เป็นพระอารามหลวงนะครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่จะเป็นซุ้มประตู จะพาเข้าไปชมด้านในของพระอุโบสถ พระอารามหลวงนะครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วัดบูรพาภิรามนะครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ อันนี้คือพระอุโบสถนะครับ วัดพระอารามหลวงนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นครุฑนะครับพญาครุฑนะครับ ซูมให้ดูพญาครุฑนะครับ เป็นพระอุโบสถที่สูงมากครับ ตั้งแต่ที่เคยเห็นมา